แกะ
แน่นอน
ไม่สูง ครับ น้องกินเหรอชิ
น้องกิน
อ้าวแล้วทำไมชิไม่กินอ่ะ
ไม่น้องอยากแกะ
อ้าวทำไมเอาไว้ที่เดิมคนอื่นกินก็ไม่เห็นดิว่าแกะแล้ว ก็จับเอาตัวที่ชี้แกะอ้าวก็ว่าหอยเน่าสิ ใช่ไหม
เอาทำไมหอยหอยหอยเป่าเตะ
เออทำไมไม่มีลูก
อืม ไหนอ่ะ
ไม่มีหัว
ลูก ลูก
ไหน
หนูนี่
ยิ้มเป็นไหมลูก
ลูกมันนอนอยู่
นี่อาศัยตรงนี้นะลูกนะ เอาไว้ก่อนตรงนี้มาเอาไว้ก่อนนะ
พ่อแกมันหนู
เอออาให้พี่ชี้แกะดิพี่ชี้แกะเป็นจังเลย อุ้ย อากินหอย โอ้ อืมเก่งจังเลยพี่ชี้น่ะ อืมไปเก็บหอยก็เป็น จิ้มหอยก็เป็น
ชี้อะไรไปครัวหอยเนี่ยนะ
โอ้โห เก่งจังเลยพี่ชี้ แต่ตัวเหมือนพี่ชี้เลยนะ
เอาก็คือเขาไปเอาปีวะปีกายนี่ล่ะปีเมื่อกี้นี่แหละ
เนาะ อืม ก็ยังเลยหลงหลอนอันใหญ่อยู่เฮ้ยเข้าไปเอาพี่ไก่
อืม
เฮ้ยพัดรุ่นจิ๋วทั้งหมดเนาะ
อันนี้ หม่องหม่องตัวใหญ่ก็ใหญ่เลยแต่ว่าหม่องหม่องตัวน้อยก็น้อย
อืม อืมโอ้เก่งจังเลย
อ้าวมันดูใหญ่มันใหญ่อะไร
นี่นี่ไงนี่ไง เราฝึกกับพี่ เอาอันนี้มันออกมาลูก
เอาขี้มันออก
จิ้มให้พี่จิ้มให้น้องโอ้จิ้มให้น้อง
นี่เนาะ โอ้เก่งจังเลยเขาก็ยังมีกินร้านเนี่ยเอ้ย
กินพระ ว่าเราเอาพระลืมซ้ำ
เก่งจังเลย
เบนเบน ลงไปเอานั้นไปเนื้อย่างมาต้มไปเขากินแล้วเมื่อคืนนะเขามากินแล้วเน่านะ
ป้าไปเจ้ามี เจ้าไม่อยู่เหรอ กะทิสามกล่องไม่เห็นเลย
อยู่บ่
แม่อันนี้คือขี้มันเหรอ
อยู่หมองไหน
ก็อยู่กับกะละมังนี่ล่ะ
เนี่ยนี่คือขี้มันเหรอ
อยู่พุ่นนะ
เอาแล้วล่ะ
เออ
รู้เขาเอาแล้ว
โอ้เขาเอาแล้วนะเตย
อ๋อ
เห็นเจ้าไม่เก็บเที่ยแรกเลย
เจ้าพันนี้เอาไว้แต่ที่แรก
ค่อยว่างไว้กับอันนี้นะกับ
วางไว้อยู่แต่เขาก็เอา
หม้อซึม
อืมแม่นั่นล่ะ
เอาเอา
ที่มันออกก่อน
โอ้ยสามกล่องใหญ่ๆนะล่ะ
เออเอา
เสียดายแล้วเนาะ
ที่มันออกไม่
อ๋อเปิดกล้องดูจริงจัง
เออแล้วลูก
เอานะ
เสียดายมาก
เอาเปล่าพ้นเนาะ
อืม
โอ้ยก็ว่าละเอาไว้น้ำปลาฝนนี่ละว่างวางมันกะละมังอะนะกะละมัง
เนาะ
น้องไม่กิน
กับกะละมังใหญ่เฮา
สีขาวนั่นบอกที่เจ้าเอาไม่คนน่ะ
เออกะละมัง เออ
เขาเอา
ค่อยก็ไปตั้งวางกับเจ้าตอนแรกค่อยว่าซิเซอร์หม้อเจ้าแล้ว
กินลูก
เจ้าเอาไว้ในชื่อแล้วเอาอัดไว้ชื่อทำไม
อืมผมไม่เห็น
เออ
อืม
ไม่เอา
มาจิ้มมาเนาะ
นี่เนี่ย
เจ้ากินจะบอกให้มาต้มเลยเอายางอ่ะ คุกกี้นะ อยู่ตู้เย็นนะ
โมโอ้มีแล้ว
อ๋อต้มถึงถึง
มีกะทิแล้ว
มาอูเขาไม่ได้กะทิแล้ว เขาเอาไปแล้ว
โอ้ยเนาะ
นี่
เมื่อเองไม่ได้เอาเสื้อรถขึ้นมากเลยจ้ะ
ป้าฝนถ้าอากาศสกลนครในช่วงนี้
เออไม่เหลือแล้ว
แล้วก็สี่แยกบ้านท่าที่เราจะเลี้ยวไปทางบ้านเราน่ะ
ข้าวกะเล็กก็ไม่ได้แล้ว
ตรงไปถูก
อืม
ตรงไปทางนครพนมนะ
ว่ากะทิโก
กินเลยมีจิ้มเป็นเหรอ
ทำไมอ่ะ
พี่แหลมสมพลมาค่ะ
จิ้มเป็นเหรอลูก
อยากไปดูแหลมสมพล ไปดูพี่หว่างกันหน่อย
ยังไงอ่ะอันนี้อันนี้
มาถึงมาตรงไหน
แต่อันเนี้ยเนี่ย
ตากอากาศสกลนคร
ค่อยก็วางเต่งแล้วเนาะก็วาง
เออ
คือ
อ่า
เอ่อมอซึงเจ้าพอวางคือมอซึงนะเมื่อกี้ค่อยไปเบิ่งน่ะ อันเนี้ยมันอยู่ในโดม
นี่นี่คือขี้มันเหรอนี้
แล้วค่อยถามเขาเขาก็ว่าไม่มีใครเห็น
นี่คือขี้มันเหรอ
นี่คือขี้มัน
เอาที่มันลูก
ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้
อ่าโอ้จบไปในเอเดไม่กิน
โอ้
อ่ะ มาเวมากินบ้าง
จิ้มเฮเบะกินบ่เอออ่ะจิ้มอีกจิ้มอีก
แบ่งแม่
มินอิ่มแล้วเหรอ หืม
แบ่งแม่ มินเด้อจ้ะ
นี่เนี่ยมะเขือเทศ
มินก็แบ่งแม่บ่
อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังอะไรอยู่ข้างหลัง ฮะ
อ๋อข้างหลังข้างหลัง
นี่นี่นี่กินกับพี่จี๊ดเนี่ย
วางมันเถอะผ้าแล้วเดี๋ยวมันก็โดนพริกอ่ะ
อ่ะให้มินดูให้มินดูอ่ะให้น้องหน่อยเอาไหม เอาไหมอ่ะเอาเอาพี่ชี้ให้นะเอาไหม
น้องอิ่มหรือเปล่า
อืม
น้องอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
โอ้อิ่มแล้ว
ไอไอแอนจิ้มเพอแต่หึงเด้
อืม เบลเบน
นะคะเดี๋ยวดอก
อ่ะมาดูเพาะชวายข้าว
อื
กุ๊กของเรา
ม อร่อย
เอ้า เอ้า
แม่ไม่เอาตัวที่ที่
เอ้า
ที่ชี้หัวมาตัวใหญ่
โอ้โหฝาปิดหม้อว่ะ
ก็อันนี้แหละรู้ มันที่ดินโอ่งมันก็ใหญ่
เอาสวายแล้วเขาเขามีหมาไว้อีบ่
นี่แหละที่เราไปขัวนะวันนั้นน่ะลูก
ที่ล้างล้างออกมันก็เหลือเท่านี้ไง
หืม
ที่อยู่ในโอ่งไง
ฮะ
ๆไม่ไม่ตัวที่แม่ได้ใหญ่มากแม่ไม่เอามานี่
ก็มาไปอีมันฮ้อนเลย เอาผ้าน่ะ
แม่เอาให้ปูพีแล้ว
โอ้โห
มันใหญ่ๆ
พี่จะกินตัวใหญ่ๆนี่คือขี้
เออ หอยอะไรไม่รู้หอย
อืม
หอยม่วงหรือว่าหอยเชอรี่ก็ไม่รู้น่าจะยาว
ไม่
อะถุงพักหัวเจอนั่นน่ะ
แม่เห็นสีมันเหมือนหอยเชอรี่
ฮะ
สอง
โอ้ เออยังจังมาพักพูมาเจอ จงมาเก่งเนาะ
สั่งเสื้อมาก่อนแล้วมันกินมันมันหวาน
อืมชมชมหวานหวานได้
มันพวกมันหวานอืมอร่อยฮะอืมเออเรื่อง รอข้าวอยู่
<laughs> ข้าวกำลังสวาย
นี่
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอ้ยมัน ร้อยเลยเนาะ มาอือตั้งสองถุงแล้วไม่ได้กะทิ
เซฟไว้เลย
เขาเอาได้อัน ที่บ้านอันนี้นะเขาคิดลึกไปเลย อืม กันเถอะ ฮะ
ข้าวโพดเนาะ
อ๋อไม่เห็นบอกเขาเสื้อปะปุ๋ยนะ
แม่นอยู่ของพวกนั้น
คิดลึกจะได้เออ
พ่อทำอะไรอ่ะ
เจาะ
ผนัง เห็นยังบอกค่อยปลาไว้
อ้าพ่อใหญ่แถน
ผนังอะไร
พ่อใหญ่
<laughs>
พ่อผนังอะไร
แถนใส่ข่าว
โคโคน้อยเฮาต้องต้องนึ่งข้าวสองครั้งย่าเพราะว่า
อ๋อเมื่อเมื่อเช้านี่มอง
มันกระติบเรามีแค่กระติบเดียวมันก็เลยถ้า
พ่อไม้ของหาย
บอก
เรานึ่งเยอะมัน
เอาไว้ในพ่อ
มันไม่มีกระติบใส่อืมเราก็
อ๋อ
นึ่งกินข้าวร้อนๆตอนเที่ยงเนอะตอนเช้าเดี๋ยวตอนเย็นก็มาก็นึ่งใหม่อีก
ไว้ไง
อีกหนึ่งใหม่อีก
กินข้าวร้อนๆแมน
มันมันมีสองท่อชี้
ข้าวอันนี้บอกข้าวใหม่บอกข้าว
จ้ะ
ดูแล้วไม่เห็น
โอ้หอมเลย
น่าจะเป็นข้าวใหม่เจ้านั่นมั้ง
ข้าวใหม่ ข้าวใหม่เลยเนี่ยหอมแล้ว
<coughs>
ก็จะมีคนมาดู
นี่แน่นี่ เอาพอแล้ว
คนละถุงเห็นว่านั่นน่ะ
แอบมองตรงนี้เราก็หยิบ
คนละถุง อันนี้นะ
ไปเราก็
ถุงทั้งป้าป้าหั่นละว่ะ
เออ
ไปไปกินกับตำมะหุง
เอาไปข้าวหลามด้วยก็เอาไปข้าวหลามแล้ว
ข้าวสุกฮ้อนๆ
อ่า พออีกข้าวหลามด้วยแล้วมันก็เหลือแค่นี้แหละ
โอ้ย ไปกินมัมมัม
เอาว่าน้องเนี่ยเบน เอาเหรอ
เด้
มามัมพ่อน้องเนี่ย
แล้วมันจะหนังธรรมชาติของมัน
ที่นี่
มาโอ้ยข้าวฮ้อนๆทำไมชิอิ่มแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มามา
หนังย่อยก่อนวะ
เขากันแล้วหวนโพดถ้ามัน
เดี๋ยวมันก็เย็นมีจืดมันลมมันก็ก็เย็นละ
เย็นจังเลยก็
ที่โคกกลางเมื่อ เมื่อคิดเมื่อวานนะก็อีแอนซื้อมาแบบ เมื่อคิดดิบแบบนั้นนะ
อืมใช่มา มามา
มาเลย
อ่าอะไร
อ๋อ อร่อย มา
มา มาปิดหน้าเดี๋ยวมันก็ไม่เห็นแล้วเฮ้ย ป้าแอนจะเอาอะไรนะกลับบ้าน
เห็นไหมเจ้าสีขาว
อืม
นี่เห็นไหม
เหมือนอันเจ้าอะไรเลยนะ หมากเลยวะ
มาสบู่
ชาบูบอกอืมอืม
สบู่มัน
เดี๋ยวลง
เราเพราะว่ามันที่ไรก็ชอบ
เอาที่ลายจะทำมามันมันมันด่างนะ
หมาขี้ลายก็อยากได้เขา
<laughs> มันจะจะตา คือหมามันมันอะไรยังไง เอ้า ไก่เนี่ย ไม่เลยเนี่ย มันไปดูดิ โต๊ะทำอะไร อืม ทหารเตรียมมาเกาะว่า ปีนี้เราดกแต่เก่าน่ะดกมันปีนี้มันจะเป็นหมา หน้าไอ้ดุนะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้จักหมาระเบียลมก็ใช่นี่แหละอ้าวคอยบอก
มาเกาะมันนะเขามา
แต่เก่ามันคือดกนะ
เขามาฝากอยู่ตกกระดานคือคือ
อืมบอก
มาเกาะมันนะบ้านมาฝาก
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะทุกคน มื้อเที่ยงข้าวร้อนๆส้มตำ มีหอยด้วยอืม แซ่บหลาย
แค่หมูที่โข